สวัสดีครับพ่อผมตั้มนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องกองทุนนะครับผม อันนี้ก็ปลายปีแล้วนะครับ เข้าเดือนพฤศจิกายนนะครับ หลายคนก็อยากจะซื้อกองทุนเพื่อที่จะ ลดหย่อนภาษี หรือว่าอาจจะรอโบนัสออกแล้วก็ซื้อกองทุนนะครับผมวันนี้ก็เลยหากองทุนสักกองมาแนะนำนะครับผม ซึ่งกองทุนนี้ ก็เป็นกองทุนดัชนีหรือ index ของตัว S&P นะครับผมแล้วก็ส่วนตัวผมก็ลงทุนกองนี้อยู่แล้วนะครับ ก็จะมาดูว่าผลงานของปีนี้ เป็นยังไงบ้างนะครับผมก่อนอื่นสำหรับใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้นะครับผมก็รบกวนกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมก่อนอื่นผมก็อยากจะมาเล่าว่าไอ้กองทุนนี้มันคืออะไรยังไงก่อนสำหรับคนที่มือใหม่นะครับผมแล้วก็จะมาเล่ากันว่า ปลายปีนี้ผลงานเป็นยังไง แล้วก็ ขั้นตอนในการลงทุนเป็นยังไงมั่งนะครับผมขอสลับหน้าจอก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับไอ้กองทุนนี้นะครับผมขอปิดกล้องก่อนนะ กองทุนนี้นะครับผมก็จะเป็นกองทุนของตัว TMB นะครับก่อนนะครับก่อนที่เขาจะถูกซื้อไปโดยธนชาตแล้วก็ในส่วนของกองทุนนี้เขาก็ถูกซื้อไปโดยของตัว Eastspring นะครับผมแต่ว่าก็ยังใช้ชื่อเดิมอยู่ว่าเป็น TMB US 500 นะครับผม ซึ่งเงื่อนไขก็เหมือนเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับกองทุนนี้นะครับก่อนเกริ่นก่อนให้กับใครที่เพิ่งเข้ามานะมือใหม่กองทุนนี้นะครับเป็นกองทุนที่ลงทุนในตัวของ Index ก็คือ ล้อไปกับตลาดนะครับผมไม่ใช่กองทุนที่พยายามจะเอาชนะตลาดนะแล้วก็เป็นกองทุนที่ลงทุนในต่างประเทศ ก็คืออเมริกาเป็นหลักนะครับผมโดยที่ยึดโยงหรือว่า ยึดตามดัชนีของ S&P 500 นะครับผมซึ่งตัว S&P 500 เนี่ย ก็จะเป็นตัวบริษัท 500 บริษัทของชั้นนำของอเมริกานะครับซึ่ง รายชื่อบริษัทก็จะเป็นบริษัทที่เรา รู้จักกันดีอย่างเช่น Apple Microsoft Tesla Amazon หรือว่า Alphabet ก็คือตัว Google นะครับผม เขาก็คัดมาทั้งหมด 500 ตัวนะครับผมแล้วก็ ทำการมัดรวมกันเป็นดัชนีออกมานะครับผมซึ่งกองทุนนี้มีความเสี่ยงอยู่ที่ 6 นะซึ่งนั่นหมายถึงว่ามันเป็นกองทุนที่ความเสี่ยงสูง แล้วก็ไม่จ่ายปันผลนะไม่จ่ายปันผล โดยส่วนตัวแล้วถ้าคุณจะลงทุนในกองทุนรวมนะผมแนะนำให้ซื้อกองทุนที่ไม่จ่ายปันผลเพราะว่ามันจะมีผลตอบแทนที่ดีกว่าเพราะว่าเมื่อเงินปันผลมันก็ถูกนำกลับไปสู่กองทุนทำให้พัฒนากองทุนนะมันมีผลประกอบการดีขึ้นนะครับผมทีนี้ ในรอบอันนี้คือ detail ของกองทุนนะอันนี้กองทุนนะต่อไปเกี่ยวกับเรื่องของ การดำเนินงานนะครับของกองทุนนี้นะครับผม กองทุนนี้นะครับผม ในรอบ1ปีผลดำเนินงานเป็นยังไงมั่ง พูดได้คำเดียวว่า เจ๊งครับ <laughs> เศรษฐกิจตกต่ำกองทุนนี้ขาดทุนนะสำหรับปีนี้นะครับผม ปีนี้นะสำหรับใครที่เข้ามานะครับโอเคทีนี้เราจะไปดูกัน ทีละประเด็นว่ามันขาดทุนยังไงแล้วคุณลงทุนได้ไหมนะครับผมโอเค ผลประกอบการของปีนี้นะครับผม ถ้านับตั้งแต่วันนี้นะ ขาดทุนไป 19% นะครับขาดทุนไป 19% ต้องเข้าใจว่า ตัวของเศรษฐกิจโลกของอเมริกาเนี่ย คือมันดิ่ง เลยล่ะ ก็จะเห็นว่าในรอบ1ปีเนี่ย มันลงมาที่ 3,000 แต่ต้นปีอะแถวๆเนี้ยอยู่ที่ 4,000 นะครับ ซึ่งถือว่าลงไปเยอะมาก ถ้าย้อนไปดูในรอบ6เดือน ปุ๊บ ก็จะเห็นว่ามันมีความผันผวนพอสมควร นะผันผวนพอสมควร ฉะนั้นถ้าตอนนี้ถามว่ากองทุนนี้ เป็นยังไงสำหรับปีนี้นะครับก็จะขาดทุนอยู่นะ แต่ ถ้าเราย้อนไปดูนะครับผม ในรอบ6เดือนขาดทุน 10% นะ 10% ในรอบ3เดือนขาดทุน 10% 4 10.40% นะครับผม นั่นหมายความว่า ถ้าคุณเข้ากองทุนนี้แล้วทำการ DCA ทุกเดือนทุกเดือน คุณก็ยังจะขาดทุนอยู่นะ แต่ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้ดูก็คือว่า ถ้าคุณลงทุนมาแล้วในกองทุนนี้ ซื้อมาเรื่อยๆซื้อมาเรื่อยๆเนี่ยเป็นเวลา3ปี คุณจะขาดทุนหรือเปล่าคุณจะได้กำไรอยู่ที่ 6% ใช่ครับ คือต้องเข้าใจว่า พอมันเจอโควิดอ่ะเศรษฐกิจทุกประเทศอ่ะมันเจ๊งหมด มันลงหมด แต่ อเมริกาพอปลายปีอ่ะเขาฉีดเงินเขาขึ้นดอกเบี้ย มันก็กลับมานะ ถ้าคุณดูถึงว่ามันเริ่มกลับมา ถ้าดูภาพใหญ่เห็นไหม มันเริ่มกลับมามันไม่ลงไปอีกแล้วนะครับผมนั่นหมายถึงว่า ถ้าคุณลงมาสม่ำเสมอ DCA เรื่อยๆเพราะว่ากองทุน RMF ก็คือกองทุนที่เราจะสามารถ เบิกอีกทีก็คืออายุ 55 ใช่ไหมครับสำหรับคนที่ไม่เคยลงทุนนะ ก็ยังได้กำไรอยู่ซึ่งตัวผม ลงทุนเกิน3ปีแล้วก็ได้กำไรประมาณนี้แหละ ซึ่งมันก็โอเคนะโอเคสำหรับผมนะ แล้วก็ในส่วนของ5ปีก็คือ 6% นะครับผม ฉะนั้นถ้าถามผมว่า กองทุนนี้ดีหรือเปล่า คืออย่างนี้กองทุนนี้เป็นกองทุนดัชนี ซึ่งเราไม่ได้หวังผลว่าจะ ขายในปีต่อปี อย่างน้อยผมมองไว้ที่10 ปีอยู่แล้วนะครับผมแล้วผมก็เชื่อว่า ในส่วนของ อเมริกา เขามีความสามารถที่จะทำให้ประเทศเขากลับมาได้ กลับมาได้ แล้วบริษัทใหญ่ๆพวกนี้ มันก็ไม่ได้ล้มหายตายจากไปไหน นะครับผม อาจจะมีคนบอกว่าเอ้ยอเมริกาล้มแล้วอเมริกาจบแล้ว แต่สิ่งที่คุณดูผ่านมานะครับผมเป็นไง ค่าเงิน US ดอลลาร์ขึ้นมาแข็งมากจาก33 บาท ตอนนี้อยู่ที่37 บาทแล้ว เห็นไหมครับ ในบอกอเมริกา จะเจ๊งไง มันไม่เจ๊งนะ ผมบอกมันไม่เจ๊ง ทีนี้อะไรอีก อันนี้คือผมจะบอกว่า พอค่าเงินมันขึ้นมาสำหรับใครที่ลงกองทุนต่างประเทศหรือว่า ซื้อพวก DR แล้วปันผลนะคุณได้เงินปันผลเยอะขึ้นนะ เพราะว่า เขาจ่ายปันผลมาเป็นดอลลาร์แล้วก็แปลงเป็นเงินไทย มันขึ้นโดยอัตโนมัติเนี่ยครับ เหตุผลต่อมาคืออเมริกาเขาสามารถผลิตเงินได้ ผมมองว่ายังไงเขาก็ไม่ปล่อยให้ตัวเองอ่ะ จบหรอก เขาไม่มีทางปล่อยให้ตัวเองอ่ะ เศรษฐกิจ ล้มหายตายจากหรือว่าดิ่ง ผมบอกเลยว่าเขามีวิธีที่จะอัดฉีดเงินแล้ววิธีที่ทำให้เศรษฐกิจมันขึ้นมานะครับ ผมมองว่า ถ้าใครยังไม่มีกองทุนน่ะ ซื้อได้ซื้อเลยแล้วก็ลงทุนยาวๆนี่อาจจะเป็นโอกาสที่ดีด้วยซ้ำเพราะว่าเมื่อมันลงอ่ะเราซื้อในได้ที่ของถูก ทุกวิกฤตอ่ะมันคือโอกาส ผมบอกเลยว่ากองทุนเนี้ย ตอนที่มันขึ้นมาเมื่อสัก 3-4 ปีที่แล้วอ่ะ มันบวก 30% นะ มันบวก 30% เลยถ้า 30% คุณคิดดูแล้วกัน 30% เท่าไหร่ แล้วเนี้ยมันลงไปแค่เนี้ยผมคิดว่ามันไม่น่าจะใช่ปัญหาหรอกถ้าเราจะลงทุนยาวแล้วก็เราได้เรื่องของลดหย่อนภาษีด้วยนะครับผมก็ มาเล่าสู่กันฟังประมาณนี้สำหรับกองทุนปีนี้ก็อาจจะ ผลประกอบการไม่ดีนะครับเจ๊งแต่ว่าเรามองยาวๆแล้วก็คิดว่าปีหน้ามันจะกลับมาแล้วล่ะเพราะว่าทุกคนก็เริ่มใช้ชีวิตปกติแล้วนะครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็จะมานำเสนอว่าการลงทุนน่ะมันมีความเสี่ยงและเรา ควรจะรอให้เป็น นะครับผม โอเคประมาณนี้คลิปนี้ก็อาจจะยาวแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวจะมาอัดคลิปเล่าประสบการณ์เล่าอะไรเรื่องการลงทุนเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ